ชุดห้องนอนสไตล์โมเดิร์นเข้าใหม่ มีชุดไหนบ้าง มาชมกันเลยค่ะ รุ่นนี้โซโลค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ สวยงามแบบนี้เลยบุฟองน้ำหุ้มด้วยหนังนะคะ ด้านบนของหัวเตียง ถัดมาจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีหน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร สูง สองร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นแบบสามบานเปิดค่ะ สไตล์โมเดิร์น ถัดมาจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซน มีชั้นวางของให้มีกระจกนะคะสำหรับเซตนี้จัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ลูซิเฟอร์มาชมกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ มีที่เก็บของตรงกลางนะคะ ถัดมาจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ สูง สองร้อย เซนติเมตรนะคะ เป็นแบบ สี่ บานเปิดสไตล์โมเดิร์นนะคะ ถัดมาจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้า ต่อมาจะเป็นตู้วางทีวีแบบนี้เลยค่ะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะโซโลมอน เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าได้กี่ชิ้น ก็จะได้เป็นเตียงขนาด หก ฟุตแบบนี้เลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าหน้ากว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร สูง สองร้อยสิบ เซนติเมตร เป็นแบบสี่บานเปิดนะคะ โต๊ะแป้งหน้ากว้าง หกสิบ เซนติเมตรนะคะ จะเป็นตู้วางทีวีนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ ราคาจัดโปรโมชั่นชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ที่แอริสได้ด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ก็จะเป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ มีที่วางของด้านซ้ายด้านขวานะคะ ส่วนตู้เสื้อผ้ามีหน้ากว้าง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ สี่บานเปิดสูงถึง สองร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ มาพร้อมตู้เก็บของแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตู้วางทีวีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้มอนทาน่านะคะ มาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ว่าได้อะไรบ้าง ได้เตียงขนาด หก ฟุตนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตู้ข้างเตียงค่ะ ถัดมาจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นแบบตู้สองหลังติดกันนะคะ หลังละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนนะคะ สองหลังรวมกันจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ สูงอยู่ที่ สองร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้า ถัดมาจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ พร้อมกระจกเต็มบานแบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ สี sand ค่ะ สีเทาค่ะ ราคามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง แบบนะคะ แบบเซตตู้หนึ่งหลัง สี sand หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่ะ แบบเซตตู้สองหลังนะคะ สี sand อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ รุ่นนี้ Samantha เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ว่าได้กี่ชิ้นก็จะเป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ มีช่องเก็บของสวยงามแบบนี้เลยนะคะถัดมาจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ สูง สองร้อย เซนติเมตรนะคะ เป็นแบบสี่บานเปิดค่ะ ลวดลายโมเดิร์นสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ มีหน้ากว้าง หกสิบ เซน ความสูงจะเท่ากันกับตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นตู้วางทีวีค่ะ ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าสำหรับชุดนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่กาเซียได้ด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ก็จะมีเตียงขนาด หก ฟุตค่ะ มาพร้อมตู้ข้างเตียงสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตู้เสื้อผ้ามีหน้ากว้าง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร สูง สองร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ สามบานเปิด มาพร้อมโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ สวยงามแบบนี้เลย หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ พร้อมกับไฟนะคะ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับเต้าเสียบสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ชั้นโชว์ค่ะ ค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ สีครีม สีเทาค่ะ จัดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี้เทียน่ามาชมกันเลยค่ะว่าได้กี่ชิ้น ก็จะได้เป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ มาพร้อมตู้ข้างเตียงค่ะ มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าค่ะ เป็นสี่บานเปิดนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร สูง สองร้อย เซนติเมตรนะคะ มาพร้อมกระจกสีชาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ มาถึงโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ สูงเท่ากันกับตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นตู้วางทีวีนะคะ ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้า ชุดนี้มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ Luxury Grey ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะว่าได้กี่ชิ้น ก็จะมีเตียงขนาด หก ฟุตค่ะ ถัดมาจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร สูง สองร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นแบบสี่บานเปิดค่ะ ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ราคาจัดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แถมฟรีที่นอนสปริงให้ค่ะ ชุดนี้ The Best Asia ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นเตียงขนาด หก ฟุตนะคะ มาพร้อมโคมไฟด้านซ้ายด้านขวา พร้อมสวิตช์ปิดเปิดไฟเต้าปลั๊กเต้าเสียบให้นะคะ ส่วนตู้เสื้อผ้านะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร สูง สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นแบบ สี่ บานเปิดนะคะ ยังไม่พอมีตู้โชว์นะคะ อิสระซ้ายขวาได้ มาพร้อมกับไฟสวยงามแบบนี้เลยนะคะ สูง สองร้อยยี่สิบ เซนเท่ากันนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งมีหน้ากว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ มาพร้อมกับตัวชั้นด้านข้างนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สวยงามแบบนี้เลย ปลั๊กเสียบอยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ